รถก่อนส่งทุกคันนะคะ เรามีการติดฟิล์มใหม่ให้ลูกค้าเลยนะคะ เก็บงานติดฟิล์มให้เรียบร้อย จากทีมงานมืออาชีพนะคะ เราดูแลลูกค้าดุจญาติมิตรเลยนะคะ ก่อนส่งมอบลูกค้านะคะ เรามีการตรวจเช็ค ทำความสะอาดขัดสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะ
รถใหม่ๆ
นะคะ ทีมงานของเรานะคะ เก็บงานให้ลูกค้า คันนี้ส่งมอบพรุ่งนี้เช้า8โมงนะคะ ลูกค้ามารับรถนะคะ เป็นเบนซ์ S300 นะคะคันนี้ ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามพี่ดาวได้นะคะ เบอร์โทร 0889598543 นะคะ มีรถทุกรุ่นทุกคันให้ลูกค้าเลือกนะคะ สนใจสอบถามได้ค่ะ